คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับ เวฟ110นะฮะตัวท็อปปี 2022 นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เงินสดเท่าไหร่นะครับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับผ่อนเท่าไหร่นะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับปี 2022 นะครับเวฟ110ลายใหม่เลยนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเทานะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดี FC Honda นะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับเวฟ110นะฮะ ตัวท็อปปี 2022 นะครับว่าตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เงินสดเท่าไหร่เงินผ่อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยการผ่อนนะครับเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมจะพา มาดูก็จะเป็นตัวเวฟ110นะครับตัวล้อแม็กนะครับตัวท็อปตัวนี้จะเป็นสีแดงเทานะครับ วันนี้ก็มีรถลงมา2คันนะครับผมนะ ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมนะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายเขานะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น ข้างหน้าก็จะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับผมนะแล้วก็มีสติกเกอร์ แถบซ้ายขวาตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงออกชมพูนะครับแดงตัวนี้จะเป็นแดงออกเลือดหมูนะครับ เนี่ย ข้างหน้าเขานะครับหน้ากากหน้า แล้วก็หน้ากากล่างนี่ก็เป็นสีแดงแล้วก็บังโคลนก็เป็นสีแดงหมดเลยนะครับผมนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลายเขานะฮะ ตัวนี้ลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมปี 2022 เลยนะครับตัวนี้ ลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้าย วันนี้ก็ มาลง2คันเลยนะครับรถมี2คันนะครับผม ถ้าเป็นลายใหม่นะครับถ้าเป็นตัวล้อแม็กนะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ฮะ ก็คือมันจะมียาวตรงนี้ครับแล้วก็มารับตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับจะไม่มีนะครับมีตัวล้อแม็กอย่างเดียวนะครับผมนะ นี่ครับสีเทานะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับดำด้านแล้วก็สีเทานะครับดำด้านนะ แล้วก็สีดำด้านแล้วก็สีเทามาถึงตรงนี้นะครับส่วนนอกนั้นก็จะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จดทะเบียนเป็นสีแดงเทานะครับ สวยนะครับผมนะสีนี้ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนก็ใครที่ชอบสโลแกนนี้ก็จัดเลยนะครับผมนะ ราคาตอนนี้นะครับปี 2022 นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับผมนะ ราคาตัวท็อปนะครับตัวล้อแม็กราคาอยู่ที่ 49,900 บาทนะครับผมนะ ก็ดาวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 0% นะครับผมนะดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1.79 นะครับถ้าลูกค้า ปรับเงินดาวขึ้นนะครับหรือว่าเครดิตลูกค้าดีนะครับ ก็ดอกเบี้ย 1.59 นะครับดอกเบี้ยก็จะปรับลงนะครับ ส่วนราคาเงินสดก็ 49,900 บาทนะครับ ตอนนี้เหมือนราคาจะปรับขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าเวฟ110นะครับ ส่วนเวฟ125นี้ก็ราคายังเหมือนเดิมนะครับ นี่ ข้างหน้านี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะครับกลางคืนนี้สว่างมากนะครับผมนะเป็นไฟออกสีขาวๆนะครับ จะไม่เหมือนหลอดนะครับแบบมีหลอดนะครับจะออกเหลืองๆนะครับตัวนี้จะออกแบบสีขาวนะครับเวลากลางคืนนะครับไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวแบบธรรมดานะครับหน้ากากเขาก็จะมีสีดำด้านตัดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ ซ้ายขวานะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ดิสเบรกหน้าล้อแม็กนะฮะนี่ฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับ5ก้านนะครับสีดำด้านนะฮะ ยางก็ยังใช้เป็นยางในนะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ อยากใช้แบบยางแบบเรเดียนนะครับก็ไปซื้อจุกตัวนี้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนยางนะครับก็ใช้ได้เลยนะฮะ นี่ครับล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับนี่ฮะ ทำมาสวยมากนะครับนี่ฮะลายเขานะครับ ส่วน โช้คนะฮะตัวนี้เขาจะเน้นโทนแบบดำด้านนะครับข้างหน้าเห็นไหมฮะ เป็นโช้คกับล้อแม็กนี่สีเดียวกันเลยนะครับถ้าเป็นล้อสีลวดตัวนี้จะเป็นสีเทานะฮะแต่ตัวนี้ตัวล้อแม็กจะเป็นออกสีดำออกด้านๆนะครับ แต่ก็จะตัดด้วยปั๊มดิสนะครับปั๊มดิสก็จะตัดเป็นสีทองนะครับปั๊มดิสก็เป็นปั๊มดิสเล็กนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ ขนาดยางก็70นะครับทับ90นะครับขอบ17นะครับยางก็ใช้ของ V Rubber นะครับผมนะฮะ ข้างหน้าก็ สามารถซื้อตะกร้าใส่ได้นะครับผมนะถอดน็อต3ตัวนี้ก็ใส่ตะกร้านะครับใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับผมนะ ถ้ายังไม่ได้ใส่ตะกร้ามันจะดูเหมือนโล่งๆนิดหนึ่งนะครับถ้าใส่ตะกร้าไปนี่ก็ แจ๋วเลยครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับเครื่องตัวนี้ก็เครื่อง110 cc นะครับ1ลูกสูบ2วาล์วนะครับก็จะมีวาล์ว ID เสียนะครับขนาดลูกสูบก็อยู่ที่47มิลนะครับช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะช่วงชักนี่ยาวมากนะครับยาวกว่าเวฟ125อีกนะครับแต่ว่าลูกเขาเล็กนะครับ เขาเน้นประหยัดนะครับก็เลยทำลูกเล็กนะครับช่วงชักยาวนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับนี่ฮะ ก็จะมีบางโซ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นโทนแบบสีดำด้านเหมือนกันนะครับอย่างบางโซ่สวิงอาร์มนี่ก็สีดำด้านนะครับโช้คแล้วก็ล้อแม็กนี่สีดำด้านหมดเลยนะครับผมนะ ถ้าเป็นรุ่นล้อซีโรดก็จะเป็นโทนบรอนซ์นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นแบบดำด้านนะครับก็มีตัดตรงนี้ครับ เป็นพักเท้านะครับ เนี่ยครับฝาครอบจานไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แบบระบบเกียร์วน4ระดับนะครับก็มีเกียร์1ถึงเกียร์4นะครับเหยียบลงข้างหน้าหมดเลยนะครับ ส่วน เวลารถจอดนิ่งนะครับเราเหยียบไปข้างหน้านี่ก็จะเป็นเกียร์ว่างได้นะครับผม นี่ในส่วนของลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใต้เบาะนะครับผมนะ ถังนะครับก็จุน้ำมันได้5ลิตรนะครับผมนะก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ110นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวประหยัดสุดนะครับในตัว Honda เลยนะครับนี่ฮะอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับเหมาะมากนะครับกับการใช้งานนะครับที่ว่าใช้แบบยาวๆประหยัดประหยัดนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับผมนะ ราคาก็ตัวนี้ก็ตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่ 49,900 นะครับผมนะดาวเริ่มต้นก็อยู่ที่ 0% นะครับดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 1.79 แล้วก็ 1.59 นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไมล์นะครับไมล์ก็จะเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับผมนะข้างในนี้ก็จะมีเกจ์น้ำมันกิโลแล้วก็เกียร์ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลนะฮะ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับผมนะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับผมนะ นี่ฮะโทนสีแดงก็จะมีหน้ากากข้างบนนี้แดงหมดเลยนะครับลงมาข้างล่างนะครับสีดำแล้วก็สีเทานะครับยาวมานี่นะครับ นี่ครับสวยนะครับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในโซนของ ชุดล้อหลังนะครับโช้คก็เป็นโช้คแบบสีดำนะครับ เป็นรุ่นน้ำเบรกนะครับตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ยางหลังก็ใช้ของวีเรเบอร์นะครับผมนะขนาดยางก็ 80/90 นะครับหรือว่า 2.75 นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อนะครับ ฝาครอบท่อนี้จะเป็นแบบชุบโครเมียมเลยนะครับยาวไปถึงนู่นนะครับ ก็สามารถซื้อเปลี่ยนใหม่ได้นะครับถ้าอยากแต่งนะครับก็เป็นพวกสีแดงสีน้ำเงินก็สามารถใส่ได้นะครับ นะ สวยนะครับผมนะตอนนี้ก็ ราคาอัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมนะที่ร้าน Honda บุรีรัมย์นะครับ ราคาอยู่ที่ 49,900 นะครับผมนะ เงินดาวก็อยู่ที่ 0% นะครับผมนะดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1.79 นะครับแล้วก็ดาวเพิ่มก็ 1.59 นะครับของแถมก็จะมีหมวกมีเสื้อนะครับแล้วก็มีตะกร้าแถมให้นะครับ นี่ฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยใช้รุ่นนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า ราคาที่เพื่อนๆถามหรือว่าซื้อเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าเคยซื้อเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า ตอนที่ซื้อราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหรืออยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ